แน่นอนไอ้คนเนี้ยมันตั้งใจจะมา เราจะลดความระแวงเราได้ยังไงเพราะไอ้ความระแวงของคุณเนี่ยแหละที่เป็นการลงโทษโดยบางครั้งเองการลงโทษครั้งนี้ อาจจะไม่มีวันจบสิ้นก็ได้และจะทำยังไงดี สำหรับคนที่ ทำผิดแล้วอยากไถ่โทษแล้วสุดท้ายก็บางคนก็ถอดใจไม่คุณก็เขาอ่ะมันพยายามทำดีปุ๊บมันถอดใจ โอ้ยทำแล้วเว้ยพอเหนื่อย โอเคได้แค่ไหนเอาแค่นั้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกรอบนึงก็ได้ ในกรณีที่ฝั่งคุณก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยยังไงมันก็ต้องเป็นเหมือนเดิมวิธีสันดานมันค่ะยังไงมันก็ต้องเป็นเหมือนเดิมมันก็เตรียมพังกันเละเทะเลยถ้าอย่างเงี้ยอย่าให้อภัยถ้าไม่อยากเจ็บอย่าให้อภัยก็ไม่ต้องให้เขากลับมาแต่ฉันไว้ใจได้ยังไงคนบอกเสมอว่าเวลาที่คุณไปทานข้าวอ่ะ ต่อให้ไปโรงแรม5ดาวร้านที่วิลิศมาหราแค่ไหนคุณดูภาพรวมคุณดูว่าเฮ้ยรีวิวโอเคไว้ภาพรวมไว้ร้านมันสะอาดสะอ้านอะไรประมาณนี้แล้วคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็สั่งอาหารแต่มีใครไหมครับ ที่บอกว่าฉันไม่มั่นใจอ่ะ ฉันจะไว้ใจได้ยังไง นี่ขอเข้าไปดูหลังครัวฉันจะแน่ใจได้ยังไงอ่ะว่าผักของแกล้างสะอาดอ่ะแต่ฉันก็ไม่มั่นใจอ่ะฉันขอเข้าไปดูได้ไหมว่าพ่อครัวแกเนี่ยใส่หมวกเรียบร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเส้นผมมันร่วงลงไปที่อาหารผมพนันกับพวกคุณเลยว่าไม่มีใครเข้าไปดู นั่นนะครับคืออะไรรู้ป่ะมันมีความเสี่ยง เราในฐานลูกค้าเราก็ไว้ใจเขาระดับหนึ่ง ไว้ใจคือความเสี่ยงที่พวกเราจะรับได้ ถ้างั้นไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินร้านนั้นไม่ต้องกินร้านข้างนอกเราไปเดทกับผู้ชายเพิ่งรู้จักกันแน่นอนเราเลิกกับอีกคนเนี้ยแฟนเราแม่งแบบมีชู้มือที่3คุณไปเดทกับคนใหม่ คนใหม่มันไม่เคยเล่าเลยว่ามันอ่ะมีชู้หรือไม่มีมีมือที่3หรือเปล่ามีเมียน้อยหรือเปล่ามันไม่บอกคุณ จะเป็นแฟนเอาเขาจีบกับคุณจริงๆเดทเนี่ยจริงๆนะผมให้ประมาณไม่เกินปีอ่ะส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยคือประมาณ3เดือนก็ครบแล้วก็โอเคแล้วแล้วมึงถามว่า3เดือนคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาอ่ะผ่านอะไรมาบ้างเขาทำยังไงกับผู้หญิงที่เขาเคยคบไม่มีใครรู้เราก็ฟังจากเขา และเราเชื่อไงเราให้ความไว้ใจกับคนแปลกหน้าที่เราเพิ่งรู้จักในระยะเวลาไม่เกิน3เดือนหรือไม่เกินปีก็ได้ทำไมเราให้อะ ให้ง่ายกว่าไอ้คนเก่าที่เราคบมา10ปีแล้วมันนอกใจไอ้ภาพเดิมคนเก่าเราจำมันติดหัวเลยว่าไอ้เนี่ยขี้นอกใจ เจ้าชู้หรือว่ามีเมียน้อยไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้นเมื่อคุณตราหัวใครไปแล้วปุ๊บ นั่นแปลว่า คุณจะให้อภัยเขาอีกรอบนึงเนี่ยคุณไม่ได้เอาป้ายออกนะ เพราะคุณตีตราเขาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเองถ้าคุณตีตราเขาแบบนั้น อย่าคบเขาต่อครับ เสียเวลาทั้งคุณและเขา